เก็บที่นอนเสร็จ เรียบร้อยอ่ะมาลุกเวลาได้เวลากินขนมแล้วไม่กินหรอให้ขนมอ่ะ ไม่กินหรอ ลุกมาสิ กระเซาะกระเซิงมากสภาพแบบดูดิขนลุงลัง อ่ะลุกค่ะลูกแม่อย่าให้แม่พูดมากมาลุกอึ๊บลุก ลุกอ่ะ บิดขี้เกียจบิดขี้เกียจแล้วก็เหมือนเดิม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 ลูกเหมือนเดิมไปเอาตุ๊กตาในตะกร้ามา เอาน้องทองหล่อสีขาวมาไปแล้วเร็วเอาน้องขาวมาเร็วไปเอามาน้องขาวในตะกร้านะน้องขาวในตะกร้านะคะ น้องขาวในตะกร้าในตะกร้า น้องขาวโนข้างหน้าข้างหน้าอีกอันนึงน้องขาวในตะกร้า น้องขาวน้องขาวไม่ใช่ไม่ใช่น้องขาวลูกเอาใหม่ เอาน้องขาวเลยตะกร้า yes เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยน้องขาวนะเนี่ย น้องขาวทองหล่อนั่นน่ะอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่งได้ไหมคะอีกทีหนึ่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ไปให้ตรงนู้นคอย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  คอยไม่ต้องทำปากสั่นเฉยๆไม่หนีไปไหนอยู่ตรงนั้นค่ะ นะขอดูหน้าสวยๆหน่อยหน้าสวยๆเวลาหิวโหยมันเป็นยังไงไหนหน้าสวยๆเวลาหิวโหยอ่ะ เป็นยังไง หิวมาก หิวมากเลยเหรอ ไหนดูซิลองทำปากสั่นๆเยอะๆดิให้เดี๋ยวให้2ชิ้นเลย เอาสั่นๆหน่อยสั่นๆๆโอ้โหปากหิวโหยมันเป็นแบบนี้อ่ะ เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเนี่ยหมาไม่เคี้ยวแบบเนี้ย เดี๋ยวอีกทีนึงอีกทีนึง สวัสดีก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะสวยๆก่อน นี่เนี่ยอีกทีน่ารักน่ารักดีๆอย่ารีบสิไม่ลุกลี้ลุกลนได้แน่ๆได้แน่ๆ ดูสิเนี่ย ทำจมูกบานด้วยทำหูดังบานๆปากสั่นๆอีกที <laughs> ไป ไป รอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บ หยิบมาสิคะ ก็ไม่น่าถามนะ ถึงแม่ถามพระเพลินก็หยิบตัวที่พระเพลินอยากได้เองอยู่แล้วอะ ฮะไป ไปรอตรงนั้นเลยนะ ไปไปไป ไหนดูสิ เอา ไป โอ้โอ้ ปล่อยเลยไหม อ่ะไป เอาไป ไปเอาชามมาพะเพลิน ชามพะเพลินอยู่ไหนอะลูก ชามข้าวพะเพลินอยู่ไหน เอาไปขอขนมอยู่ไหน เอาชามข้าวไปเลย ไอ้จิ๋วคาบใบไม้ละ อ้าว ไปเลยไปตรงนู้นเลย พี่เพลินนำไปสิ เอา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  เอามาคืนพี่เพลินเอาไปทำไมชาม เอาชามมาคืนพี่เพลิน ทำไม เอาชามมาคืนหรรษา เอาชามพี่เพลินคืนมา ดู เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เอาชามมาคืนพี่เพลิน อันนี้ก็จะบอกว่าฉันเอาตุ๊กตามาแล้วไหนเอามาหยิบมาให้ถึงให้ฉันได้แล้ว เนี่ยฉันไม่ได้ใช้ให้เธอแบบตุ๊กตาฉันคุยกับน้องอยู่ แล้วเธอจะมาอะไร เธอจะสั่งเอาอย่า ใครอยากเป็นจ่าฝูงอย่าเลียนแบบแม่โอนะแม่โอให้หมาสั่งรู้เปล่า อะไรนี่อะไรนี่โอ้ มาข้างหน้ามาข้างหน้า หยุดโอ้ยพุง โอ้ยพุงอุพเพลินสวบพุงแม่อะ แตกแล้วมั้ง ไปอีกละไปอีกละไอ้จิ๋ว ชามอะ เอาชามมาคืนพาเพลินเอาชามมาคืน เอาชามมาให้แม่ หนูก็แย่งมันอ๋อลืมไปไม่อยากให้วิ่งเพิ่งกินข้าว โอเคโอเคพอเซา ไม่ต้องมาหลอกล่อพี่เขาไม่ต้องมาหลอกล่อพี่เขา น่ะน่ะ น่ะ ไม่ต้องมาหลอกล่อพี่เขา จริงๆเลยอ่ะ เอายามาให้แม่ มารับยามา รับยามาให้แม่ รับดีๆนะอย่าให้น้องเสียบนะ เอามาสิ
ไปที่ไม่มีแล้ว
เอายามาให้แม่ เอาเข้าทางไหนอะเข้าทางไหนอะเอาไปทางไหนอะโอ๊ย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  โอ๊ยปล่อยช่องปล่อยช่องเอามาให้แม่เขามีทางลัด เก่งอ้าว
ขโมยไปแล้ว
อะไรวะแล้วพาเพลินจะได้ได้ไงอะไอจิ๋วขโมยไปอะ เอาแบบเดี๋ยวก่อนรางวัลคนเก่ง อ๋อ ขอโทษนะเสียงดังมาเพลินโอ๊ยทำไมอย่างเงี้ย หรรษา โอ๊ย ลูกอะไรก็ไม่ได้ทำแย่งของพี่เขาแล้วก็สอย ก็ไปเอารางวัลด้วยเนี่ยอะไรก็ไม่ได้ทำ เอาดูพี่เพลิน พี่เพลินคือสภาพนี้คือหัวเปียกจากไอ้จิ๋วพ่นน้ำใส่อีกแล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมจิ๋วพ่นอันจิ๋วก็มีจิ๋วก็มีค่ะ จิ๋วก็หัวเปียก เล่นน้ำกัน เออทำไมงั้นน่ะ ฮะ ทำไมงั้นนั่งลงดีๆไอ้จิ๋วนั่งลงจิ๋วนั่งลงก่อนจิ๋วนั่งดีๆไม่รู้จักนั่งไอ้นี่ก็แฮ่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  ไอ้นี่ก็เนี่ยพาเพลินก็เงี้ยแฮ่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  ฮะ ไม่ให้แล้วพอแล้วพอแล้วลิ้นนี่จิ๋วลิ้นนี่จิ๋วพอแล้วพอแล้ว ไหนยิ้มหวานหน่อยสิพี่เขาอยากเห็นยิ้มหวานหวานอ่ะ เอ้ยไหนดูดิไหนดูยิ้มโชว์ฟันสวยสิ
ไหนยิ้มหวานๆมา ยิ้มหวานก่อน นี่ ยิ้มหวานแล้ว
อะไรนี่เกี่ยวอะไรเนี่ย ไหนยิ้มหวานแล้วเหรอดูทีวีอีกแล้วนี่ เขาขี่ม้าเห็นเปล่าเห็นเปล่าในทีวีเขาขี่ม้า
ขี่ม้าขี่หมาดูดิ
นี่เขาดูนี่ดูหนังนี่ดูหนังจีนอยู่เอ้าอ๋อดูหนังสมกับสายกับตาหมวยไง
หมานี่ไง
อ๋อ
อ๋อมังกรหยกอะรู้จักเปล่า
เออรู้จักมังกรหยกด้วยเหรอดูนี่
เออ
อุ้ยดูใหญ่เลย
ก๊วยเจ๋งอะ ก๊วยเจ๋งรู้จักเปล่า
รู้จักว่ามังกรหยกอ่ะ
ฮะรู้จักก๊วยเจ๋งเปล่า
เออทักแค่นี้เขินเลยเหรอ
เออ
ดูต่อดูต่อเห็นปะเฮ้ยมันชอบดูเห็นไหมมันตั้งหน้าตั้งตาดู อ๋อมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่นี้
เออ
เออ อ่ะงั้นอยู่กับป๊าไปนะแม่ไม่ไหวจริงทุกคนอากาศมันเปลี่ยนมากมันเปลี่ยนแล้วก็แบบ
ไปห้องน้ำไป โอเค
เปลี่ยนหนักมันคือบ้านแม่โอ๋อ่ะมันครึ้มอ่ะแต่เย็นอ่ะ คือเหมือนฝนจะตกแต่ว่าเย็น
ดีแล้วอากาศดี
แต่แม่โอ๋ก็ไม่แม่ไงจะหนาวก็หนาวไปอย่ามาทำแบบสโลสเลแบบนี้อากาศสโลสเลเนี่ย
มันค่อยๆค่อยๆหนาว
อ่ะเอากัดหูลูกอีก เออเอา เอา เดี๋ยวมันก็เสยเอาหรอก เออพาเพลินไม่ค่อยโดดใส่ปลาเลยเดี๋ยวนี้
ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วเหรอ
ดีแล้วดีแล้ว
โตแล้วเหรอต้องวางฟอร์มมาเหรอ
อืม
วางฟอร์มเป็นผู้ใหญ่อะเหรอ
อ่อนอ่อนอ่อน
อ๋อวางฟอร์มเป็นผู้ใหญ่อะเหรออันนั้นอันนั้นอันนั้น
อืม
<laughs> จิ๋วเอ้ย
จิ๋วเนี่ย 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 ไหวก็ล่ะไหวก็ล่ะ
เออเออ
โอ้ยตรงไหน เออตรง
จิ๋วนี่พระเอกขี่ม้าอีกแล้ว
ไหนใช่ป่ะ
หันษา
เห็นก๋วยเจ๋งยัง
ขี่ม้าอีกแล้วนั่นไง
เออรู้จักป่ะก๋วยเจ๋งเออ
เออเห็นป่ะเขาขี่ม้าอีกแล้วอ่ะ
มังกรหยก
เออก๋วยเจ๋งไปหาอึ้งยงอ่ะ
อ่า น้องยงยีอ่ะน้องยงยี
อุ้ย ยงยียงยีรู้จักป่ะยงยีอ่ะ <laughs> จิ๋วเอ้ย
จิ๋วจี้ จิ๋วจี้
<laughs> จะเล่นเนี่ยตัวเนี้ยแม่กำลังหาใยมายัดให้ใหม่อยู่เพราะแฟมันฟีบหมดแล้วอะ
มันเริ่มดึงแล้วด้วยเนี่ย
เออขาดไปแล้วรอบนึงไง จิ๋วนิสัยไม่ดีอ้าวจิ้งจกมาจิ๋ว เอาเพื่อนมาแล้ว
เพื่อนมาเปล่าดูดิ
นี่ไง
เพื่อนมาเปล่า เห็นป่ะใช่ไหม
มาหาจิ๋วแล้ว แล้วมาหาจิ๋วจิ๋วไปหาเพื่อนแล้ว
โอ้โห สวัสดีด้วยเหรอ
โค้งคำนับเพื่อนเหรอ?